สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคิวของรถเก๋งขนาดเล็กนะครับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักครับวันนี้แม้ว่าจะเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนเครื่องไปแล้วแต่วันนี้ตัวนี้คือตัวสุดท้ายเลยที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเพราะฉะนั้นใครยังอยากได้ตัวเครื่องตัวนี้ตัวบล็อกเก่าตัวดั้งเดิมนะครับวันนี้เรามีโมเดลสุดท้ายที่ปีก็ถือว่ายังใหม่ ไมล์ก็ยังน้อยครับขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2019 Honda City ตัวท็อป 1.5 SV ไมล์ 20,000 Honda City 2019 นะฮะถือว่าเป็นโมเดลสุดท้ายนะครับที่จะใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรครับวันนี้นะฮะแม้ว่าจะไม่ใช่โฉมปัจจุบันครับแต่ว่าได้ไมล์ครับคันนี้ไมล์น้อยมากเลยคันนี้เลยนะฮะ 2019 Honda City 1.5 SV ไมล์ 20,000 ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแล้วนะฮะของ gen โฉมนี้นะฮะเป็นโมเดลผลิตปี 2019 แท้ Minor Change ด้วยนะรถใหม่ป้ายแดงนะ 736,000 บาทยังไม่รวมสีขาวมุกยังไม่รวมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเท่ๆนะฮะเรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะแล้วว่ากันว่ารุ่นนี้เนี่ยห้องโดยสารเนี่ยกว้างกว่าโฉมปัจจุบันซะอีกนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เก๋งซิตี้คาร์ไซส์เครื่อง 1.5 ที่เน้นห้องโดยสารกว้างจุสัมภาระได้เยอะวันนี้บอกเลยคุ้มมากๆรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนนะเก็บสีเจ้าของเดิมก็อาจจะเคยมีเก็บบ้างเป็นบางชิ้นครับวันนี้เราเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมาดูพร้อมกันเลยนะกระจังหน้ารังผึ้งด้านล่างเป็นโครเมียมด้านบนก็โครเมียมโลโก้กระจังมาแบบใหญ่สวยเด่นเลยนะครับไฟหน้านะครับตัว SV หรือตัวท็อปจะได้ Full LED เต็มระบบมาพร้อมไฟ Daytime LED นะครับมีไฟตัดหมอกให้ในตัว นอกจากนี้เจ้าของเดิมใส่สเกิร์ตมาให้เราด้วยขอบคุณมากเรียกว่าหล่อเท่กันเลยนะมีไฟตัดหมอกนะครับไฟหน้า LED นะเหลืองหมองบ้างนิดหน่อยสงสัยจะวิ่งกลางคืนเยอะนะคันนี้สงสัยจะใช้งานกลางคืนอย่างแรกเลยกันชนเดี๋ยวเก็บสีให้ก่อนบริเวณนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะส่วนสเกิร์ตแล้วก็ด้านหน้าแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเรียบร้อยก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะครับแถบที่เหลือขัดให้ฝาโปรงสีวันนี้เจ้าของเดิมให้มาสวยเนียนเลยครับสีขาวมุกออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกาย ชิ้นนี้ก็ไปตามนี้ได้เลยนะไปตามนี้เลย ขี้นกมีบางๆแต่ดูแล้วน้อยมากไม่เด่นไม่ต้องไปยุ่งอะไรสีเขาเนียนอยู่แล้วขัดไปอย่างเดียวแล้วกัน แถบขวาก็ใช้ได้ครับสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาสวยเนียนตลอดทั้งแถบเลยมีสเกิร์ตให้รอบคันประตูมีถลอกนิดเดียวแต่ขออนุญาตปล่อยผ่านนะฮะ เพราะดูแล้วมันเบาเบาและเล็กมากไม่เด่นไม่ชัดไม่น่าไปทำด้านหน้าเช่นกันนะฮะสเก็ตพวกนี้ปล่อยมันเลยอย่าไปยุ่งอย่าไปแต้มเดี๋ยวมันจะเด่นกว่าเดิมนะครับกระจกมีไฟเลี้ยวให้ มือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ฟิล์มกันสาดเรียบร้อยขอบคุณเจ้าของเดิมมากหลังคาก็สวยใช้ได้เรียบร้อยดีเคาะไปยังบางเสาอากาศครีบฉลามนะฮะ ดิสเบรกล้อหน้านะครับหลังเป็นดัมเบรกนะฮะแม็กก็โอเคครับสวยเนียนใสใช้ได้หน้าเงาร่องสีเทาเข้ม นะครับยังสวยดูดีไม่มีถลอกอะไรยางเจ้าของเดิมให้มากู๊ดเยียเบอร์ 185 55 R16 ปี 19 พร้อมตัวรถนะฮะ ด้วยความวิ่งน้อยครับดอกยังเหลือเยอะ ก็ขออนุญาตไปตามนี้นะฮะดอกเขายังสวยยังลึกยังเต็ม ผมว่าได้อีกสักปีหรือ2ปีก็ยังได้นะครับล้อหลังนะครับแม็กก็สวยใช้ได้นะครับเรียบร้อยดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางพร้อมตัวรถนะฮะปี 19 ตรงนี้ใช่ไหมปี 19 ไมล์ 20,000 นะดอกเหลือเยอะมาก ยังใช้ได้อีกสักพักใหญ่ๆนะปี 2 ปีได้แน่นอน อ่ะประตูหลังขวาเปิดมาแล้วสติ๊กเกอร์อยู่ดีแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบ ลูกยางขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกในแห้งเดิมไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับ เสากลางขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามด้านในน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์ครบทุกแผ่นเนียนทุกแผ่นนะไม่มีงัดแงะอะไร เสาคนขับเม็ดอาร์คอึ๊บอยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเลยซอกในสวยเดิมแห้งสนิทไม่มีชนหนักด้านหลังก็มีสปอยเลอร์มาให้ในตัวเท่ๆเลยนะครับปีกนกยาวๆแบบนี้สวยมากนะครับ นะฝาท้ายดูแล้วใช้ได้นะฮะไม่ต้องไปทำอะไรสีสันโอเคสปอยเลอร์โอเคไฟท้ายซ้ายสวยฝาโปร่งท้ายโอเคเรียบร้อยไฟท้ายขวาโอเคกันชนหลังมีถลอกเบาๆแหม่เสียดาย ไม่ค่อยอยากทำเลยนะแต่จะไม่ทำก็ไม่ได้ มันเด่นเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวกันชนหลังเดี๋ยวเก็บบริเวณนี้ให้แล้วกันนะฮะ นะที่เหลือเดี๋ยวขัดเอาสเกิร์ตโอเคเรียบร้อยเซ็นเซอร์หลัง2จุด นะแถบนี้ขัดเอาแล้วกันนะขัดไปขัดไปสเกิร์ตขัดไปนะฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยรีโมทนะฮะ เปิดมาแล้วตะเข็บหลังแห้งเดิมไม่มีเคาะไม่มีพ่นกระจกเดิมของ Honda ฝาท้ายน็อตเดิมทุกตัวฮะ แนวซิลิโคนเดิมเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมไม่เคยถอดตะเข็บแห้งสนิทซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกัน ก้มลงไปด้านในรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับ มีถาดรองมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าของเดิมมากอ่ะยกออกมาพรมพื้นสวย นะครับ มีล้ออะไหล่ให้เป็นล้อกระทะ มีแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้ครบคัน นะผิวพรรณด้านหลังแห้งสนิทนะครับแนวซิลิโคนเดิม ไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนิมแต้มสีจุดต่างๆอยู่ครบเลยมาต่อแถบซ้ายกันต่อนะครับสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้เรามาตามนี้เลย ผมว่าดูดีนะสวยมาก เนียนเลย พยายามจะหารอยอยู่ ก็ไม่มี นะถึงมีก็น้อยมากไม่เด่นไม่ชัดช่างมันแถบนี้ขัดอย่างเดียวแล้วกันอ๋อมีตรงนี้นิดหน่อย เดี๋ยวพ่นสีดำกลบให้แล้วกันนะส่วนนี้ช่างมันไม่ต้องไปแต้มด้วยแต้มแล้วเด่นกว่าเดิมช่างมัน มือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry มีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยล้อแม็กหลังอาจจะถลอกเบาๆแต่ก็ไม่น่าเกลียดครับปล่อยผ่านได้ที่เหลือ 90% ยังสวย ไปตามนี้เลยไมล์แค่ 20,000 ดอกลึกดอกเต็มใช้ได้เลยนะครับล้อหน้าซ้ายโอเคนะสวยไม่มีถลอกเช่นกันสวยเรียบร้อยอ๋อยางกู๊ดเยียร์ฮะ นะปี 19 พร้อมตัวรถนะฮะจากโรงงานดอกยังเหลือเยอะครับยังสวยใช้ได้นะครับประตูหลังเปิดมาแล้วสติกเกอร์อยู่ครบครับไม่มีงัดแงะอะไรขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ อ่ะเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นนะครับสติกเกอร์ครบทุกแผ่นเลย นะฮะ แผ่นเพลทสวยงามเครื่องยนต์ L15 ลงท้ายด้วย 44520 ตัวถัง MRHGM ลงท้ายด้วย T100979 ผลิตประกอบประเทศไทยเสาหน้าซ้าย เม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแนวเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งเดิมไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะฮะ ภาษีหมดตุลานะไปตามนี้เลยอีกเหลืออีกหลายเดือนกระจกเดิมของ Honda ไปดูเครื่องยนต์กันนี่เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับที่ใช้เครื่องตัว i-VTEC 1,500 cc นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความเสถียรความทนทานได้รับการพิสูจน์มายาวนานเกิน 10 ปีครับบล็อกนี้ใช้มายาวนานมากเป็นตัว 1.5 117 แรงม้าเกียร์ CVT เติมได้ถึง E85 อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 16 โลลิตรนะฮะ ไมล์แท้ครับ 20,000 โลแท้ๆเลย โครงสร้างก็เดิมหมดนะฮะซอกในแก้มขวาก่อนน็อตเดิมไม่มีขยับเลยด้านในน็อตเดิมทุกตัวแก้มขวาน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยแห้งผิวพรรณเดิมหมดเบรก ABS ก็มีแชสซีแห้งสวยเม็ดอาร์คอยู่ครบคานหน้าก็ผิวเดิมๆต้องเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้รูกลมคมกริบ ฝั่งนี้ก็รูกลมคมกริบ แบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะฮะแชสซีสวยงามแห้งๆสีเทาๆขุ่นๆเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่เคยถอดนะฮะซอกในน็อตเดิมไม่มีถอด ฝาหน้ามีเคยถอดเก็บสีบ้างจากเจ้าของเดิมก็มีนิดหน่อยแต่ด้านใต้แห้ง สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นอยู่ครบรูกลมคมกริบเขาเก็บสีเฉพาะรอบนอกนะฮะ กันร้อนยังสวยดูดีสติกเกอร์อยู่ครบนะครับสติกเกอร์ครบทุกแผ่นเลยแนวซิลิโคนสวยเดิมโรงงานตรงเป๊ะน็อตมีถอดมาเก็บสีบ้างนะแต่ไม่ใช่สาระสำคัญเครื่องยนต์ L15 ลงท้ายด้วย6 8 4 4 5 2 0 นะครับ ดูข้างในกันเบาะจริงๆเป็นเบาะผ้านะครับและที่เห็นนี่ก็คือเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้เลย นะส่วนใหญ่รุ่นนี้โชว์รูมมักจะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นหนังเทียมแถมลูกค้าให้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเป็นสีดำด้ายแดงฟอกขึ้นมาก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะฮะไปตามนี้ได้เลย แผงประตูก็เช่นกันนะส่วนใหญ่โชว์รูมเขาจะชอบทำผ้าเปลี่ยนเป็นหนังให้ลูกค้า ยังสวยมาก เนียนกริบฮะสติกเกอร์เขายังไม่แกะเลยอ่ะแม้แต่มุมเดียว ฟิล์ม 3M สวยเลยด้านหลังฟิล์ม 3M สวยแผงประตูสวยเนียนกริบสติกเกอร์เขาไม่แกะเลยเขาขับอย่างเดียวฮะคนเนี้ยเบาะสวยมากนะครับเพราะว่า ดูแล้วก็น่าจะขับคนเดียวอีกแล้วนะฮะด้านหลังนี่สวยมากแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลย ประตูหลังซ้ายสวยมากเนียนกริบสติกเกอร์อยู่ครบไม่มีงัดแงะแกะเกาฟิล์ม 3M สวยๆ เบาะหลังสวยมาก ประตู สวย สติกเกอร์ 3M สวยสติกเกอร์ไม่มีแกะแม้แต่มุมเดียวพลาสติกอะไรอยู่ครบเบาะหน้าซ้ายก็สวยเจ้าของเดิมให้มาตามนี้เลยนะครับ ลองขับกันกุญแจ Immobilizer ปุ่ม Start นะฮะ Start ขึ้นมาแล้วนี่ไมล์ 23,900 กว่าโล 20,000 กว่าโลแท้ๆเลยเดี๋ยวกดให้ดู นี่นะเปิดแอร์ก่อนร้อน แอร์ดิจิตอล มีแอร์ออโต้ด้วย ปรับความแรงได้7ระดับอุณหภูมิปรับแบบดิจิตอลนะฮะ ก็มีไล่ฝ้าหน้าหลังครบนะฮะปรับทิศทางดิจิตอลหมดนะครับคอนโซลหน้าเป็นพลาสติกแข็งๆสีดำ สวยครับเนียนเลยเนียนกริบเลยครับ เน้นโทนสีเทาเข้มดูสวยดูหล่อวัสดุต่างๆเนียนมากเพราะว่าไมล์แค่ 20,000 หน้าจอครับรุ่นนี้จะได้หน้าจอแบบนี้แหละ มี HDMI และ USB นะครับเป็นจอระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทยเล่นบลูทูธได้ เล่นเพลงจากมือถือได้นะครับ แล้วก็กล้องหลังมีให้เหมือนเดิม3มุมมองครับ ตามสเปครุ่นนี้แหละ นะครับ ด้านล่างฮะก็จะมี power outlet มาให้นะฮะเจ้าของเดิมก็แถมกล้องหน้ามาให้เราด้วยไปตามนี้เลยแล้วกันนะฮะขอบคุณมาก นะครับ ร่องวางแก้วน้ำสวยคอนโซลสวยมากนะครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์นี่เนียนกริบเลย หารอยแทบไม่เจอนะฮะดูแล้วเขาวิ่งน้อยด้วยแหละ 20,000 โลนะรอยน้อยมากดูแล้วแทบไม่มีรอยอะไร มีนิดหน่อยก็ปกติที่เท้าแขน เป็นหนัง ด้านในโล่งๆ พวงมาลัยตัว SV ก็จะได้แป้น Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์มาด้วยนะคะมี Cruise Control ให้ด้วย มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์โลโก้สวย วัสดุสวยเลยเนียนดูดีกริบกริบ ปรับได้4ทิศทาง ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบ กระจกไฟฟ้า4บานฮะออโต้ที่คนขับ1บานครับ central lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่แบบประหยัดระบบควบคุมการทรงตัว กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะฮะ อาจจะติดกล้องหน้านิดนึง นะ เดี๋ยวจะต้องย้ายตำแหน่งตัวนี้หน่อยเกะกะเลยเพดานนะฮะมีไฟส่องสว่างให้ด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีก1ดวงเพดานที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกให้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เพดานสักหลาดสีเทาสวยๆเลยนะครับ ใสๆเนียนๆเท่ๆเกะซ้ายมีแฟ้มคู่มือมาให้ครบเลยนะครับก็จะมีคู่มือใช้งานทั่วไป คู่มือใช้งานหน้าจอมีให้สมุดเช็คระยะมีให้ครบเลยนะครับผู้ชายขับฮะมือแรกมือเดียว นะครับปี19แท้อปิดเจือนออกกันยายน2019นี่เอง4ปีกว่าๆนะครับ เป็นสีขาวมุก Platinum White Pearl ตัวท็อป SV นะครับ เลขเครื่อง L15Z16844520 นะฮะ แล้วก็ตัว ถังอยู่ไหนMRHGM ลงท้ายด้วย T100979 นะครับเข้าไป 4,000 โล 17,000 นะครับตอนนี้มา 23,000 เดี๋ยวก่อนออกรถเข้า Honda กระพึกให้ฮะ สำเนารถคันนี้มือเดียวฮะผ่อนกับกรุงศรีตอนนี้ปิดบัญชีแล้วอยู่ระหว่างรอเล่มทะเบียนนะครับโมเดลผลิตปี 2019 แท้ๆจดทะเบียนก็ 2019 สีขาวเดิมโรงงานเลขตัวถัง MRHGM ลงท้ายด้วย T100979 เครื่องยนต์ L15Z16844520 เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตร 117 แรงม้าไปลองขับกัน ก็รุ่นนี้มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับแบบ3มุมมองนี่เลนส์กว้างเลนส์จากด้านบนเลนส์ วาย พวงมาลัยก็เบาตามสไตล์เก๋งเล็กนะครับใช้ง่ายๆ ไม่หนัก ช่วงล่างยังใช้ได้นะยังแน่นอยู่ไมล์แค่ 20,000 โล 1.5 ลิตรเบนซินฮะ117 ออกตัวก็พุ่งดีนะพุ่งใช้ได้โอ้ในเมืองนี่เหลือๆทางไกลพอได้ 1.5 วิ่งทางไกลโอเค นะ วงเลี้ยวมา วงเลี้ยวแคบอยู่แล้ว ปั๊บ โอเคเลยวงเลี้ยวก็แคบใช้ได้กลับรถง่ายนะครับ ความคล่องตัวเป็นเลิศนะฮะ ข้อดีมีหลายอย่างครับเครื่องทนทานใช้งานง่ายค่อนข้างเสถียรห้องโดยสารกว้างเก็บสัมภาระก็ได้เยอะนะครับ แล้วก็คล่องตัวนะฮะวันนี้ได้สีขาวได้ชุดแต่งรอบคันได้ตัว SV ได้ไมล์น้อย 20,000 โล และราคาน่าสนใจมากเดี๋ยวไปฟังกันเลยฮะไป Honda City 1.5 SV ครับหรือตัวท็อปนั่นเองปี 2019 ถือว่าเป็นปีสุดท้ายเลยนะครับที่เจ้า City ใช้เครื่องยนต์ VTEC 1.5 ลิตรนะปัจจุบันนี้เป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบหมดแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครยังอยากได้บล็อกเดิมที่ว่ากันว่าทนทานปัญหาน้อยมีความเสถียรเพราะว่าทำมาอย่างยาวนานนี่คือโฉมสุดท้ายเลยแล้วโอ้โหไมล์ก็น้อยจริงๆนะฮะแนะนำเลย 2019 Honda City ตัวท็อป 1.5 SV ไมล์ 20,000 นะตัวนี้คือตัวท็อปเลยฮะราคารถใหม่ป้ายแดง 736,000 บาทแล้วได้สีขาวมุกด้วยได้ชุดแต่งรอบคันนะสเกิร์ตสปอยเลอร์เท่ๆเลยได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 20,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้ฮะราคาก็น่ารักด้วยนะฮะใครที่ตามรุ่นนี้มาก่อนขายกัน 500,000 กว่านะฮะวันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 459,000 บาท พิเศษยิ่งกว่าเดิมฮะสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีลดเลยเหลือเพียง 439,000 บาท เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมมี warranty ให้อีกด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ใครตามหาซิตี้ตัวท็อป 1.5 นะฮะ ตัว SV แล้ววันนี้อยากได้ไมล์น้อยๆ อยากได้ปีใหม่ๆ ห้ามช้านะ ไมล์ 20,000 ไม่ได้มาบ่อยๆ นะฮะ ได้สีขาวได้ชุดแต่งเท่ๆ ครบเลยนะ รีบ add ไลน์เลยครับ ด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com